สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีนะครับฟรีไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งผมก็ได้รับเงินเข้ามาล่าสุดนะครับอยู่ที่400 บาทก่อนหน้านี้ก็ได้รับมาอยู่ที่400 บาทเช่นเดียวกันนะครับก็แอปนี้นะครับทำได้ทุกคนนะครับเพียงแค่เรานะครับทำการอ่านนิยายนะครับผมนะเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านนิยายนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำเงินนะครับด้วยการอ่านนิยายแล้วก็ทำภารกิจภายในแอปนะครับซึ่งแอปนี้ถอนเงินได้จริงนะเพราะว่าผมเล่นที่ผ่านมาก็ถอนเงินได้จริงตลอดที่ผ่านมานะครับแล้วก็นะครับในแอปนี้ก็ยังมีกิจกรรมที่เขาแจกเงินนะครับที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากทุกคนนะครับถ้าหากว่าใครสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Novila นะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการอ่านนิยายนะครับตอนนี้แอป Novila นะครับมีอันดับนะครับที่ติดอันดับในส่วนของ Google Play Store นะครับก็คือติดอันดับ 3 ในหมวดหมู่ฟรียอดนิยมในหนังสือและข้อมูลอ้างอิงนะครับหรือ e-reader นะครับตรงนี้เนาะตอนนี้แอป Novila นะครับก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 5 ล้านดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เป็นแอปที่ คนที่จะเล่นก็คือต้องเป็นอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับตอนนี้มียอดรีวิวอยู่ที่ 49,000 รีวิวนะครับซึ่งรีวิวตรงนี้นะครับได้อยู่ที่ 4.5 ดาวด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะซึ่งนะครับถ้าหากว่าใครสนใจนะครับก็ลองมาดูรีวิวก่อนนะครับว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะแต่แอปนี้ผมเหมาะนะสำหรับคนที่ชอบในการอ่านนิยายมากกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของรีวิวที่เขามารีวิวมานอกจากคุณชิธิตานะครับชิธิดานะผมนะขออนุญาตด้วยนะครับคุณชิธิดาศรียานะผมนะก็ได้บอกว่าได้เงินจากการอ่านนิยายจริงแต่ต้องสะสมคะแนนให้ได้เยอะๆเพื่อที่จะได้เอาไปแลกเงินนะครับแล้วก็เขาฝากรหัสเชิญนะครับตรงนี้เนาะ จากคุณนะครับขออนุญาตคุณแนนอุดรนะครับอารอนนท์นะครับก็ได้บอกว่าอ่านเพลินดีมากๆสะสมเหรียญได้เงินจริงถอนก็เร็วด้วยจะอ่านไปเรื่อยๆนะดีมากๆเลยนะแล้วก็ขออนุญาตคุณหมวยท่อด้วยนะก็บอกว่าแอปนี้คือดีมากค่ะมีนิยายให้อ่านหลายเรื่องแถมสะสมเหรียญมาแลกเป็นเงินได้อีกด้วยสำหรับใครที่เพิ่งโหลดมาฝากใส่รหัสเชิญด้วยนะครับตรงนี้เนาะ ก็นะครับก็คือหลักๆเลยเป็นแอปเกี่ยวกับอ่านนิยายฉะนั้นใครที่จะเล่นแอปนี้นานๆก็คือต้องเป็นคนที่มีความสนใจในการอ่านนิยายนั่นเองทุกคนนะซึ่งแอปนี้เป็นแอปหนึ่งที่รวบรวมนิยายที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับฉะนั้นก็แนะนำเลยนะครับนะถ้าเกิดว่าใครสนใจจริงๆก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดเล่นได้แต่ว่า แอปนี้นะครับสามารถที่ถอนเงินได้เฉพาะฝั่ง Android แล้วก็เล่นได้แค่ในส่วนของ Android เท่านั้นเองนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดผ่านโนเวลาผ่าน iOS เนาะผมเคยได้ยินว่ามีคนโหลดผ่าน iOS แต่ว่าถอนเงินไม่ได้นะฉะนั้นผมก็เลยบอกเลยชี้แจงเลยว่าทำเงินได้เฉพาะฝั่ง Android เท่านั้นเองนะครับฉะนั้นก็ใครจะเล่นก็ Android เท่านั้นเองนะครับตรงนี้เนาะเมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเปิดแอปพลิเคชันตรงนี้เลยนะครับผมนะ อันนี้คือประวัติที่ผมได้รับมานะก็คือรับเงินมาเมื่อวันที่ 16 นะ 400 บาท 16 ตุลาคม 2022 เวลา 23:44 น.จำนวนเงินอยู่ที่ 400 บาท แล้วก็วันที่ 17 ก็คือเมื่อวานนะครับก็ได้รับมาอีก 400 บาท เวลา 17:39 น.นะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะถอนเงินเหมือนกันนะครับผมก็จะถอนอยู่ที่ 400 บาทเหมือนกันนะครับการถอนเงิน 400 บาทใช้แต้มหรือคะแนนอยู่ที่ 10 ล้านคะแนนนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่15 ล้านคะแนนนะครับ15 ล้าน8แสนคะแนนด้วยกันหรือเท่ากับอยู่ที่ 630 บาทนะครับ แอป Novela นะครับสามารถที่จะถอนได้ 2 ช่องทางก็คือช่องทางของ True Money Wallet กับช่องทางของ paypal นะครับช่องทางของ paypal สามารถถอนได้ 100 บาทกับ 200 บาทนะครับผมนะ100 บาทก็คือ 2.5 ล้านคะแนนแล้วก็ 200 บาทก็คือ 5 ล้านคะแนนนะครับในส่วนของ True Money Wallet ก็เช่นเดียวกันนะครับ100 บาทก็คือ 2.5 ล้านคะแนนแล้วก็ 200 บาทก็คือ 5 ล้านคะแนนแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 400 บาทก็คือ 10 ล้านคะแนนนะครับซึ่งคะแนนที่เราจะหานั้นหาจากไหนก็คือเราก็หาจากการที่เรานั้น 1 ใส่รหัสเชิญนะครับก็ใครที่ต้องการที่จะใส่รหัสเชิญนะครับผมนะก็สามารถที่จะใส่รหัสเชิญอันนี้ได้เลยนะครับ2251823นะครับคุณใส่รหัสเชิญนี้คุณจะได้รับทันทีอยู่ที่ 30,000 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะแต่ว่าสามารถรับได้แค่ครั้งเดียวตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับที่เราบอกว่านับอ่านนิยายแล้วก็ได้รับเงินก็คือว่าเราไปที่ศูนย์หนังสือนะครับแล้วก็จากนั้นก็เลือกนิยายที่เราต้องการที่จะอ่านอย่างเช่นนะครับอ่านนิยายอันนี้นะครับ เขาเขียนว่ารางวัลแสดงว่านิยายนี้มีรางวัลให้เรากดคำว่าเริ่มอ่านนะครับตรงนี้นะแล้วก็นะครับเราก็เลื่อนไปนะครับ คุณจะสังเกตที่ตรงนี้ทุกคนนั้นมันจะมีเส้นรอบวงนะมันเดินอยู่นะครับเส้นรอบวงตรงนี้ก็คือเป็นตัวจับเวลานะครับถ้าหากว่ามันเดินไปแล้วก็จนครบ1รอบนะครับเราก็จะได้รับคะแนนไปนะครับอันนี้คือเป็นวิธีการคำนวณนะครับของการให้คะแนนจากแอปโนเวลานะครับตรงนี้เนาะเราก็อ่านเพลินๆนะมันเหมาะกับคนที่ชอบอ่านนิยายอยู่แล้วนะครับมันเป็นนิยายที่มีหลากหลายมากๆเลยนะครับมันหมุนจนครบ1รอบแล้วก็เลื่อนไปนะครับเราได้รับมาอยู่ที่90คะแนนซึ่ง90คะแนนนี้นะครับระบบก็จะสุ่มนะครับเพราะว่าเขาจะให้ตั้งแต่10ถึง1 10ถึง610คะแนนที่เขาจะสุ่มให้กับเราตรงนี้นะครับผมนะ ก็เราสามารถทำได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 30,000 คะแนนต่อ1วันแต่ไม่ก็บางคนก็บอกว่าได้แค่ 15,000 คะแนนเองต่อ1วันจากการที่เราอ่านนิยายตรงนี้นะครับผม โอเค อันนี้คือช่องทางแรกของการที่เราจะหาเหรียญจากการอ่านนิยายนะครับ ช่องทางที่ 2 ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับผมที่คำว่าของฉันนะครับ และก็มาที่คำว่าศูนย์โบนัสนะครับ จากนั้นก็คือนะครับเราก็มากดที่ตรงนี้ทุกคนนะ กดที่ตรงนี้ที่เป็นบวก 500 คะแนน จะได้รับคะแนนอยู่ที่ 500 คะแนนนะครับ แล้วก็เราก็ต้องรออีก 1 ชั่วโมง เราก็มากดรับได้ต่อนะครับที่ 500 คะแนนเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นการเช็คอินนะครับ การเช็คอินตรงนี้คือวันที่ 1 จะได้รับอยู่ที่ 250 คะแนน แล้วก็วันที่ 2 ก็คือได้รับมาอยู่ที่ 500 คะแนน วันที่ 3 ก็ได้รับมาอยู่ที่ 500 คะแนน วันที่ 4 ก็รับไปเลย 800 คะแนนนะครับ ส่วนวันที่ 5 ก็เหมือนกันนะครับ ผมได้รับไปเลย800 คะแนนนะครับ แล้วก็วันที่ 6 1,200 คะแนน วันที่ 7 1,200 คะแนนเช่นเดียวกัน แต่มีเงื่อนไขตรงที่ว่าเราต้องเช็คอินทุกวันนะครับ ตรงนี้เนาะ เราต้องเช็คอินทุกวันตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการลองใช้แอปและก็เกมนะครับ อันนี้คือเป็นการลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ลองเล่นเกมนะครับ ตามเงื่อนไขที่เขาบอกนะครับ ถ้าหากว่าเรานะครับสามารถที่จะทำได้เสร็จสิ้นนะ โอกาสที่เราจะรับคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 5 ล้านคะแนนเลยทีเดียวตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของการโหลดแอปนะครับ แล้วก็ต่อมาคือเป็นวงล้อนำโชคนะครับ อันนี้คือจะได้รับอยู่ที่ประมาณ 500,000 คะแนนนะผมนะว่า ไม่ใช่ว่ารับได้ครั้งหนึ่ง 500,000 คะแนน แต่ว่าเราต้องสะสมคะแนนเรื่อยๆ จากการที่เราหมุนวงล้อนะครับ อันนี้คือรับสูงสุดอยู่ที่ 500,000 คะแนนนะครับ แล้วก็ต่อมาคือการเชิญเพื่อนนะครับ ก็รับสูงสุดอยู่ที่ 180,000 คะแนนนะครับ แล้วก็นับอันนี้คือจากการอ่านนิยายนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาคือโต้ตอบเพื่อรับรางวัลตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับ แล้วก็คำเชิญอันนี้คือกิจกรรมที่ทางเขาได้จัดมา กิจกรรมนี้นะครับ ก็อันดับที่ 1 ถ้าใครได้อันดับที่ 1 จะได้รับเงินรางวัลสูงสุดอยู่ที่ 310 ดอลลาร์นะครับผมนะ 310 ดอลลาร์ก็ 9,000 กว่าบาทด้วยนะ 9,400 กว่าบาทตรงนี้นะครับผมนะ ก็ ถือว่าเยอะมากเนาะ 9,000 หรือไม่ก็อาจจะแตะ 10,000ก็เป็นไปได้ตรงนี้นะครับผมในส่วนของ 3,310 ดอลลาร์เนาะ อันดับที่ 2 ก็ 150 ดอลลาร์ อันดับที่ 3 60 ดอลลาร์ อันดับที่ 3 ขออภัยทุกคนนะ อันดับที่ 3 ก็ 80 ดอลลาร์ อันดับที่ 4 60 ดอลลาร์ อันดับที่ 5 50 ดอลลาร์ อันดับที่ 6 จนถึงอันดับที่ 9 อันดับที่ 10 เนาะ คนละ 30 ดอลลาร์ อันดับที่ 11 นะครับ จนถึงอันดับที่ 20 นะครับ คนละ 15 ดอลลาร์ อันดับที่ 21 จนถึงอันดับที่ 30 นะครับ รับไปคนละ 5 ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปเปิดบิลในส่วนของ True Money Wallet ที่ผมได้รับมาในการถอนเงินในครั้งนี้นะครับ อันนี้นะครับผมนั่นก็คือเป็นในส่วนของบิลที่ผมได้รับมาเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2565 จำนวนอยู่ที่ 400 บาท แล้วก็อันนี้คือเป็นบิลที่ผมได้รับมาเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ 2565 นะผมนะจำนวนเงินอยู่ที่ 400 บาทเช่นเดียวกันนะครับทำไมเขาถึงเขียนว่า Cassin App นะครับ เพราะว่าเป็นค่ายของ Cassin นั่นเองนะครับ ส่วนตัวของแอป Cassin เองนั่นนะครับ สามารถถอนได้สูงสุดนะครับ 400 ไม่ใช่ทุกคนนะ สามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ 500 บาทนั่นเองนะครับ ผมไม่มีการถอนเงินของ 400 บาทนะครับ แต่ว่ามันเป็นค่ายเดียวกันเนาะ Reward โนเวลาแคสซีนแล้วก็ฟันฟลิปนะครับ4แอปนี้เป็นแอปในค่ายเดียวกัน ถ้าหากว่าเราถอนเงินก็จะขึ้นคำว่าแคสซีนนะครับเหมือนแบบนี้เลยทุกคนนะก็คืออันนี้เลยนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้ทุกคนนะในส่วนของการอัปเดต แอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า n o v e l a นะครับจากวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับเล่นแอปนี้อยู่นะครับ ก็เล่นต่อไปได้เลยนะเพราะแอปนี้ก็ยังสามารถที่จะถอนเงินได้จริงเหมือนเดิมนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ฝากคนละ1ไลค์ฝากคนละ1แชร์แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของ ANC Studio ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ